สวัสดีครับผมนายหัว Channel ครับวันนี้ผมจะพามาดูขนมครกสูตรโบราณนะครับ นะครับ ใส่กะทิสดนะครับกะทิคั้นเองนะครับคั้นเองกับมือนะครับผม มีอยู่ อ่าทั้งหมดสี่หน้านะครับผมมันขายดีดีครับผมไปเบิ่งกันเลยครับผม
บ้านโนนค่ะ ได้ตาสิคะแตงโมเองนะคะ
แม่น
ได้เงินแบบว่าแบบ ไม่ได้ลงทุนอหย่างมากมายน่ะ
อันนี้ใส่ยังครับเนี่ย
อันนี้ใส่ผักค่ะอันนี้ใส่ผักแป้นค่ะ
ใส่ผัก ใส่ผักแป้น
หน้าตานะคะ มาอุดหนุนได้นะคะ บ้านโนนนะคะตลาดนัดบ้านโนนทุกวันศุกร์ค่ะ
โนนดินแดงบ้านเฮา
มีทุกนัดนั่นล่ะ ตลาดนัดบ้านโนนแม่แม่นมีทุกมื้อซะ
มีทุกมื้อเนาะ
วันโอ้ยก็แม่นมีทุกมื้อนั่นน่ะแต่บางทางก็ซี่จี
อันนี้นาข้าวโพดครับผม
อืม
เป็นเอ่อขนมครก
ขนมครกสูตรโบราณค่ะ
สดสูตรโบราณกะทิสดแม่นบ่ครับ
แม่น กะทิสดกะทิคั้นเองจากหน่วยบักพร้าว
กะทิคั้นเอง มันบักพร้าวเลยบ่แม่นกะทิอั่นชาวเกาะตั่ว
บ่
อือ
กะทิคั้นเองค่ะ
ความหอม ความหอมนี่ต่างกันเนาะ นี่ครับ
แป้งแป้งกะโมเองค่ะเพราะเป็นแป้งถุงสำเร็จได้ค่ะ
อืม ขายดีดีครับผม ขายดีดีจนนั่นจิ้มบ่ทันพู้นล่ะ
จิ้มบ่ทัน ใช่ลูกค้าส่งค่ะก็เลยจิ้มบ่ทันลูกค้าส่ง
มีทั้งหมดจักหน้าครับ
มีสี่หน้าค่ะ
สี่หน้า
มันหลายหน้าอยู่มันนี่บ่ไหวมันได้แค่สี่หน้าน่ะ
เออ
แต่
บ่ทันเลย
เฮ็ดแต่หลายหน้ายิ่งดีเลย
<laughs>
เดี๋ยวแต่เฮาสิเลือกสิใส่หน้า
เดี๋ยวมาเบิ่งแป้งเด้อครับเด้อ
แต่ว่าเนี่ยๆมันมีแค่สี่หน้า
นี่ครับ
เปลือกพัดข้าวโพดมันหัก
อันนี้อันนี้แป้งมันบ่นี่ตัวนี้นี่นี่
แม่น
อันนี้ก็แป้งคือกันบ่นี่
อันนี้กะทิค่ะ
นี่กะทิโอ
อันนี้กะทิสดค่ะ
้ นี่ครับ สองกระติกใหญ่ๆเลยครับผมกระติกกลางงูพู้นล่ะ
ใส่ ใส่ ใส่อัดน้ำแข็งไว้เด้อค่ะเดี๋ยวก็จะให้สีเสีย
แม่นช่วงนี้อากาศร้อนเนาะ
แม่น อันนี้แป้งโมเองค่ะ
อืมเบิ่งครับ
ของแท้เลยค่ะ
เบิดมื้อละกระติก
เบิดมือแล้วกะติกง่ายๆล่ะค่ะขายดี
ใหญ่ ป๊า ดบ่ธรรมดาเด้อครับเด้อนี่
ก็พอได้ใส่ได้อยู่ได้กินหยังก็ขนมครกนี่ล่ะค่ะ บ่ดำมันด้วยดอกก็พอได้อยู่ได้กิน
ครับ
ไปเด่นห้องไปตามแห้งผู้เฒ่า
เออถ้าสนใจสูตรนี้ติดต่อจั่งใดครับนี่
ติดต่อมาเบอร์โทรนี่แหละค่ะนั่นน่ะ
ครับเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสามสามเจ็ดสี่แปดเก้าสามหก
อ้าวอีกเที่ยหนึ่งครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามเจ็ดสี่
สามเจ็ดสี่
แปดเก้าสามหก
แปดเก้าสามหกนะครับเดี๋ยวผมเบอร์โทรขึ้นไว้ด้านล่างคลิปนะครับเด้อ สนใจมาเรียนรู้สูตรได้นะครับผม โนนดินแดงขายทุกมื้อนะครับเนาะ อำเภอโนนดินแดงนะครับ เป็นขนมครกสูตรโบราณนะครับผม
เด้อ
เป็นแป้ง โม่เอง
จ้า ไปสอนหอดทีได้ค่ะใครอยากได้
น้ำกะทิสด โอ้สอนหอดหมองพร้อมครับ สอนถึงที่นะครับผม สอนถึงที่
แต่ว่าบ่แม่นบ่แม่นผู้นี้ได้ค่ะอันนี้ลูกน้องเพิ่น
เอ่อ ลูกน้องคนนั้นเนาะ <laughs> คาคู่แพงป่ะครับนี่คาคู่
แม่นอาจารย์นี่เป็นหน้า ถ้าคู่ตะกี้ก็สามหมื่นห้าได้ครบชุดไปเลย
โอ
ตะกี้นะคะสาม
้ อุปกรณ์พร้อมมันบ่
อุปกรณ์พร้อมหมด
แบบเป็นทั้งเตานี่มันบ่ อืมชุดหนึ่งเลยนะ
แต่แต่แต่ตอนนี้บ่ทันได้รู้หรอกค่ะต้องไปสอบถามเพิ่นอีกเทื่อนึงค่ะสนใจ
ครับ อ๋อครับ อันนี้เป็นนาเผือกเนาะครับ
อันนี้น้ำมันว่าง
นามันม่วงโอ้ <laughs> บอกผิด <laughs>
ก็เรียนเรียนเรียนมาอีก อีกเทื่อนึงคือกันกับอาจารย์กับเป็นนายของนี่ล่ะ
เจนคือกันโอ้ ครับ
จ้ะว่าสิไปไปสนใจอยากเรียนก็ เราไปสอนถึงที่
อืม
ถ้าสนใจสิสอบถามให้ว่าเราขายเท่าไหร่ทุกมื้อนี่
ครับ โอ้ขายดีแห้งนะครับ อันนี้ ร้านอยู่ข้างกับผมนะครับผมร้านไก่ทอดอยู่ข้างกันนะครับ ขายดีมาก ยังไม่ถึงห้าโมงเราหมดแล้ว
อันนี้นาเผือกแล้วค่ะเด้อ
อันนี้นาเผือก อืม
เผือกหนึ่งรอบเลยค่ะ
อันไหนเป็นพระเอก ที่
อ่าข้าวโพด
ข้าวโพดมั้ย
ข้าวโพดก็เผือก
ข้าวโพดก็เผือกนี่เป็นพระเอกนางเอกเลย
จ้ะ ร่องมากกับผัก
อืม
มันม่วง มาขายน่ะ นี่เผือก ทานข้าวโพดสุกแล้วค่ะ
อ่าอันนี้ ข้าวโพดสุกแล้ว
อันนี้มันม่วง
อืม
อันนี้มันม่วงอันนี้ค่ะสุกแล้วค่ะ
น่ากินมากเลย
ยี่สิบบาทได้ตั้งเยอะเลยค่ะ
อืม
ชิ้นใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่า
เฉพาะทำส่งนี่ก็ทำแทบไม่ทันนะครับผม <laughs> ทำส่งนี่ก็ครึ่งถังแล้ว
ทำไม่ทันเพราะอะไรดูดูพ่อค้าคนทำค่ะ ไม่ใช่วัยรุ่นนะ
นมนมครกโบราณพ่อค้าก็โบราณด้วยใช่ไหม
พ่อค้าก็โบราณโบราณ คนหยอดก็โบราณโบราณ คนตัดก็โบราณโบราณ
อันนี้จะเป็นไส้ผักนะครับท่านผู้ชม
แล้วเขาเด่นเด่นอะไร หาหน้าเผือกหน้าน้ำม่วง
โอ้หน้ามันม่วงน่ากินมากเลยครับท่านผู้ชม อันนี้ใกล้สุกแล้วใกล้สุกแล้ว
ตัวตัวสิไม่หอดจุดนี้ได้มันไหนตัวได้
มีไหมมีคนติดตามไหม
นี่มันม่วงสุกแล้วค่ะ
นะครับ พอแกะขึ้นปุ๊บก็มีคนมาซื้อปั๊บ นี่ตลาดเพิ่งตั้งนะครับเนี่ยตลาดเพิ่งจะตั้งเองนะครับ แม่ค้ายังมาไม่เต็มเลยนะครับ
โอ้เดือนได้ห้าหมื่นกว่าก็ไม่ธรรมดาแล้วเว้ย
เออ น้อยนะนี่หาหมื่นน่ะ
ตั้งหลักได้เลย
ไหนเราได้งวดรถแบบ ไปเที่ยวแบบซิ่วๆเลยน่ะน่ะ
<laughs>
เป็นบ่เราหยุดแล้วขายเนี่ย
ครับ
เต็มหน้าล้นๆเลย ขายแบบไม่ ไม่ไม่สนใจกำไรนะคะเนี่ยขายพออยู่ได้ อะไรอะไรนะคะ
ลุงไม่ถาม เขาพูดไม่เอาเนื้อ
อ่า
เขา
ม่วงกับไอเนี่ย
ลูกค้ามาเรื่อยๆแล้วครับ
ผสมกันนะป้า ผสมกันนะ
เออ
ผักไอ้มันม่วงมันม่วงกับผักแป้น
กล่อง
โอเค
ยี่สิบสามกล่องห้าสิบ
เราขายเอาใจลูกค้าค่ะเราไม่ได้ขายกำไรเยอะขายกำไร
<laughs> ถูกแล้วก็อร่อยด้วยนะครับท่านผู้ชม
ไม่งั้นค่าสูตรมันไม่แพงหรอกครับ
เป็นสินค้าที่ขายดีอันดับต้นๆของตลาดเลย ห้าโมงแกหมดแล้วอะ
อ่านี่ดึงเมื่อคืน
ติด อืม หอม
หอมยังล่ะ เออ
<laughs> เขาดัง เขาดังตุ๊บเลย
หอมปลาร้า
อันนี้คือทำขึ้นคือจองแล้วนะครับ ใส่กล่อง
ส่งลูกค้าค่ะ
ไม่มีวางที่โต๊ะเลยนะครับ ขึ้นมาก็หมด เป็นลูกค้ามาทยอยมาเรื่อยๆนะครับ
ไม่ทันลูกค้า
นาข้าวโพด <laughs> พระเอกของ พระเอกของ ของร้านข้าวโพด หนึ่งครกเลยจ้า โอ้โหจะหมดถังแล้วครับท่านผู้ชมเอ้ย ดูครับไม่มีวางหน้าร้านเลย ขายดีจริงๆนะครับ ดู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  หน้าร้านไม่มีวางเลยนะแกะแทบไม่ทัน
อยากได้สูตรมาได้ค่ะ ถ้าอยากติดต่อโทรไป ลูกให้
สนใจสูตร ติดต่อที่เบอร์เลยนะครับผม เบอร์ข้างล่างเลยนะครับเบอร์เบอร์โทรศัพท์อยู่ข้างล่างเลยนะครับ ใต้คลิปเลยครับ เป็นขนมครกสูตรโบราณกะทิสดนะครับ มันจะหอมมากเลยครับ
ไปสอนถึงที่
อืม
จนขายได้ถึงเอาตังค์
สอน อืมสอนถึงที่นะครับมีอุปกรณ์ให้ด้วยนะครับนี่ร้านแบบนี้เลยนะครับ มีเตามี หัวแก๊ส ไม่น่าถึงห้าโมงหรอกนี่หมดแล้วนี่
ถามหยิกเด้อ
คือขนมครกร้านนี้หยุดไม่ได้นะครับหยุดปุ๊บลูกค้าบ่น <laughs>
ลูกค้าหมดเลยค่ะ
หยุดปุ๊บลูกค้าบ่นเลย
อะไรจริงๆก็มีสาระ
ตอนนี้เหลือสองหม้อสองกระทะสุดท้ายแล้วนะครับ หมดแล้วหมดแล้วหมดเลยครับผม โอ้สุดยอดมาก นี่พระเอกยังเหลืออยู่กระทะหนึ่ง โอ้โห
คนติดตามเท่าไหร่แล้ว
<laughs> เดี๋ยวมาดูใน หมดแล้วจริงๆนะครับนี่ หมดแล้วจริงๆนะครับผม นี่เพิ่งจะยังไม่ห้าโมงเลยนะครับ เหลือน้ำกะทิอยู่หน่อยนึงแต่แป้งหมดแล้วนะครับ โอ้สุดยอดสุดยอด
แล้วถาดสุดท้ายค่ะ
นี่ พระเอกของเราถาดสุดท้าย หมดเกลี้ยงเลยวันนี้ อันนี้คือหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เหลืออยู่บนกระทะอยู่แค่กระทะเดียวนะครับ ที่ถ่ายมาตั้งนานนะครับเพิ่งจะเห็นกองบนโต๊ะนะครับผม ลูกค้าก็เข้าเรื่อยๆนะครับไม่ถือว่าลุมนะครับเข้าเรื่อยๆ คือเข้ามาแล้วก็ซื้อเลยเข้ามาแล้วก็ซื้อเลยนะครับผม ส่วนใหญ่แล้วจะ เป็นแม่ค้าส่งซะส่วนใหญ่เนาะ รับไปขายต่ออะไรประมาณนี้นะครับ ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับขนมครกสูตรโบราณที่ไม่ธรรมดานะครับเป็นเจ้า ที่ขายดีอันดับต้นๆของตลาดนี้เลยนะครับผม นี่หมดเกลี้ยงเลยนะครับผม เหลือแต่กระทะนะครับผม นี่ห้าโมงกว่าๆนะครับผมหมดเกลี้ยงแล้วนะครับผม ถ้ามีอีกยังขายได้อีกอยู่นะครับ แต่วันนี้ แกหมดแล้วนะครับสองถัง เอ้ยไม่ใช่ถังหนึ่งสิ กะทิถังหนึ่งแล้วก็แป้งถังหนึ่งนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ โอ้ ถ้าเพื่อนๆสนใจสูตรนะครับผมแกไปสอนให้ถึงที่นะครับผมเบอร์โทรผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ